เจริญสุขแด่ญาติโยมทุกท่าน วันนี้ <coughs> โยมได้ทำภารกิจ หลายๆอย่าง เอ่อที่บอกว่า ทำทั้งหลายที่เป็นกุศลนะเขาบอกว่าทั้งหลาย ไม่ได้บอกว่าอย่างใด อย่างหนึ่ง ทำไมเหมือนกับ <coughs> เรามาทำบุญ หลายๆอย่าง ยังยกตัวอย่างสมัยก่อน คน เลี้ยง เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเนี่ย คราวนี้ก็ต้อนแกะไป คราวนี้ เอ่อระหว่างทาง มีพระคุณเจ้าเดินสวนทางมาตอนเช้าอ่ะ ไม่มีใครไปเลี้ยงตอนเย็นแล้วมั้งแกะนะ วัวพวกเนี้ย เนี่ยตอนเช้าอ่ะ เขาก็มีขนมกุมมาเพื่อเอาไว้กินนั่นแหละเอาไปทานตอน กลางวันนะ คราวนี้ก็เห็นว่าคุณเจ้าเขาคิดโอกาสที่จะได้ ทำบุญสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าเลี้ยงแต่วัวเลี้ยงแต่แกะเมื่อกี้ นะ คราวนี้ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า ทำบุญ ทำบุญกับพระภิกษุด้วยขนมกุมมา อาตมาเข้าใจว่าขนมกุมมาจะน่าจะเป็นถั่วเลยแหละที่เขาทำเป็น แผ่นๆแผ่นๆแบบที่ นะ อะไรล่ะที่มีแป้งมันด้วยนะเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ว่าไม่เคยเห็นรูปร่างมันหรอก เข้าใจว่าอย่างนั้นมาที่ ที่เราเห็นกับบ้านเราเนี่ย แต่ภาษาอินเดียเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร เขาก็ไม่ได้อธิบายกับเพียงแต่บอกว่าขนมกุมมา ก็คือถั่วนั่นแหละ อันนี้ได้ถวายแล้วเนี่ย <coughs> ก็ไปเลี้ยงแกะตามเดิมก็ตาม ฝูงแกะนะไปถ้าคนเลี้ยงวัวก็ตามฝูงวัวไป เขาเขาทำบุญครั้งนั้นน่ะ ครั้งเดียว ตายไปอานิสงส์ที่ได้ทำบุญนะภารกิจสองอย่าง ในวันเดียว นะภารกิจสองอย่างคือเลี้ยงแกะ การทำถวายขนมกุมมา นั่นเขาเรียกว่าภารกิจสองอย่างในวันเดียว คราวนี้ตายไปไปเกิดเป็นเทพบุตร พระโมคคัลลานะนี่แหละไปเห็นเข้าก็ถาม นะถามถึงเรื่องอานิสงส์ ถามพระเทพบุตรว่า เมื่อชาติก่อนท่านไปทำอันใดไว้ได้วิมาน ได้อาหารมีอาหารการกินมีที่อยู่ที่อาศัย สะดวกสบาย แต่คนเลี้ยงแกะนี่ก็บอกว่าเมื่อก่อนที่ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์เนี่ยรับจ้าง คนเขาเลี้ยงแกะ นะเลี้ยงแกะแล้วก็ได้ขนมไป นะ <coughs> เพื่อจะไปทานกลางวัน ก็ได้เมื่อเห็นพระคุณเจ้าเนี่ยเดินสวน มาก็ได้ถวายเอาถวายขนมกุมาตนั่นวันเดียวเราก็ทำได้สอง สองภารกิจว่างั้น เราทำครั้งนั้นครั้งเดียวเกิดมาแล้วตายไปแล้วได้ อัตภาพมาเป็นเทพบุตรอย่างที่พระคุณเจ้าได้เห็น นี่ก็คืออานิสงส์ นะอานิสงส์ <coughs> แต่ถ้ารายละเอียดมันมีทั้งฤทธิ์มีทั้งแสงสว่างรัศมีวิมานอะไรพวกนี้ นะนางเทพอสรเทวดาเทพบุตรอะ เอ่อเทพบุตรตนเดียวอะ นางเทพธิดาเนี่ยบริวารเป็นพันสองพันสามพันก็มี เป็นหมื่นก็มี นะเป็นบริวาร เนี่ย <coughs> ถ้าเรานึกเอ๊ะนึกภาพเอ๊ะ สมมติว่าเออคนมันทำงานที่ไหน เวลาเขาทำงานเสร็จเขาก็ไปบ้านเรือนของเขาใช่ไหมล่ะ นะแต่ก็ไม่ได้มาอยู่ที่นั่นเราเป็นหมื่นนะ <coughs> ก็นางเทพธิดาผู้ดีอ่ะก็ บุญมันกำเรียกว่าบุญเนรมิตอ่ะ ให้ไปเป็นบริวาร ของเทพบุตร เพราะฉะนั้นเนี่ยทำบุญเพียงครั้งเดียว แล้วของก็ไม่มาก แต่ว่ามีอานิสงส์หาประมาณไม่ได้ไง เนี่ยพวกเราทั้งหลายเนี่ยถ้าพระองค์จึงบอกว่าไม่ให้เรา ประมาทในบุญในกุศลของพวกเราทั้งหลาย ว่าเออ บุญเพียงเล็กน้อย ทำดีก็ไม่ได้ทำ เดี๋ยวก็มีอีกอย่างนึง <coughs> ถ้าบอกว่าเออเรา อายุมากคนแก่เนี่ยไม่ดีเลยโอ้ย ยังทำบุญได้ทำไปเถอะยังพูดได้กินข้าวได้กินไปเถอะ เดี๋ยวป่วยไข้ก็มามันกินไม่ได้ไม่ว่าหนุ่มสาวมันกินไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมเวลาจะป่วยขึ้นมาเวลาจะตายขึ้นมามันเลือก การเวลาที่ไหนแล้วเลือกบุคคลที่ไหนอ่ะ ไอ้คนจะทำงานเนี่ยจะทำตอนไหนอ่ะ บางคนเรียนไปเวลามีโอกาสก็ เออหางานทำไป นะเป็นค่าค่าเทอมค่าอะไรค่าอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยคนขยันนะไม่ตายหรอก ไม่อดตายหรอก ถ้าเราไม่มีพ่อแม่ที่มีฐานะ ดีพอนะ เดี๋ยวมันก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง การช่วยเหลือตัวเองมันก็เข้มแข็งไปอย่างหนึ่ง คราวนี้พวกเราทั้งหลายเนี่ยการสร้างบุญสร้างกุศลมันก็เหมือนช่วยเหลือตัวเอง ไปรอบุญจากเป็นผู้เป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่ทำบุญกรวดน้ำไปให้ มันคงจะไม่ทันการแล้วมั้งนะ เออ เราก็ต้องนึกถึงอย่างนั้น เหมือนกันการงานทั้งหลายที่เราได้ทำเนี่ย จะไปรอพ่อรอแม่อย่างเดียวก็ไม่ได้ที่ไหนทำได้ทำนะบุญกุศลทำได้ทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย พระองค์จึงไม่ให้ประมาทก็เพราะเหตุอันนี้แหละ นะถ้าทำได้ทำมีโอกาสทำได้ทำเวลามันป่วยไข้ก็มาเนี่ยเดินก็ไปได้ นะจะลุกจะนอนลุกออกจากเตียงก็ไปไม่ได้ แล้วจะไปทำที่ไหนได้อะโยม นะยิ่งตายไปแล้วยิ่งทำอะไรไม่ได้เลย นะคนตายไม่ว่าคนหนุ่มคนสาวหรอกเด็กเด็กนี่แหละคนเฒ่าคนแก่ทั้งนั้นแหละ ตายไปแล้วทำอะไรได้ เนี่ยจะทำได้ก็ตอนมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรสะสมนะเหมือนที่บาลีก็บอกว่าสุโขปุจจสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ เนี่ย ความสุขก็เป็นชื่อสมมุติบุญก็เป็นชื่อสมมุติ นะแต่ว่ามันสมมุติที่เป็นจริง เพราะโลกนี้มันอยู่ในสมมุติ คนมีฐานะดีเงินทองดี มีปัญญาดีมีพ่อแม่ดีก็ถือว่าเป็นบุญ มีญาติสหายดีก็ถือว่าบุญ นะถือว่าเป็นบุญในตามสมมุติ นะก็มีความสุขตามอัตภาพ ความเป็นอยู่แล้วจะได้กันหมดทุกคนไหม เพราะคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยกรรมมันจำแนกมาแตกต่างกันไป นะ มันจำแนกแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้น คนที่ที่ทำบุญทำกุศลเนี่ยมันไม่เฉพาะคนรวยเท่านั้น คนจนเขาก็ทำได้ แต่คนจนแล้วไม่ทำนะหลวงพ่อใหญ่จะบอก ให้จนแล้วไม่ทำบุญไม่สร้างบุญมันก็จนยังจันเลย ไปข้างหน้ามันจนยังจันเลย ไอชาตินี้มันก็จนอยู่แล้ว เออไปข้างหน้ามันก็จนใหญ่อีกเรียกความหมายของท่านก็อย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าเราเข้าใจว่าไอ้เนี่ยมันเป็นความสุขของเราโดยแท้ แม้แต่เกิดมาเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย ก็ยังมีบุญกุศลยังไม่เท่ากันเลยเวลามีครอบครัวมาโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ไอ้ระหว่างที่อยู่ในครอบครัวเนี่ย เนี่ยพ่อแม่ก็ดูแลอยู่ ดูแลอยู่ แบ่งปันอยู่ นะแบ่งปันทรัพย์สมบัติแล้วคนที่เขารวยนอกนอกเหนือที่พ่อแม่เขาแบ่งปันน่ะเขามากกว่าพ่อแม่ก็มี ใช่ไหมล่ะ แล้วเขามาได้มาจากไหนอ่ะ ถ้าไม่บุญไม่มีบุญกุศลของเขานะ ไม่มีสติปัญญาความริเริ่ม ในการกระทำของเขาก็จะมาจากไหนได้ บางคนแทบไม่ต้องเอาเลยทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ นะเขาไปทำมาหากินมีความเจริญงอกงามกว่า เนี่ย เพียงแต่ว่าเออพ่อแม่จะเป็นผู้ให้กำลังใจสนับสนุน แต่ถ้าเขาไม่มีจริงๆก็ต้องให้ ก็ต้องแบ่ง นะก็ต้องแบ่ง โอ้เรื่องพวกนี้นะเราพิจารณาเพราะเราเห็นเนี่ยตาเรามีหูเรามีเนี่ย ทำให้มันเกิดปัญญาหน่อย นะ ทำให้มันเกิดปัญญาเดี๋ยวจะมาแบบคนที่ว่านะโอ้ยก็ทำบุญไปให้มันจะถึงเลยเนี่ย เออตายไปก็คงจะไปรอใครไม่ได้หรอกแกก็ไม่ทำอีก นะ แต่โยมอย่าไปเชื่อนะคนประเภทนี้ นะโยมเชื่อโยมตาย นะ มีอย่างที่ไหนอ่ะ เราทำบุญไปให้มันจะได้หรือ แล้วเขาทำกันมาตั้งพระพุทธเจ้ากี่พระองค์ไปแล้ว ทรงสั่งสอนให้พวกเราเนี่ยได้กระทำอย่างนี้ ถ้ามันไม่ใช่ดีจริงมันไม่เขาไม่สอนเขาไม่บอกกันมาหรอก เขาไม่ริเริ่มกันมาหรอก อย่างก็เออคนที่มีความกตัญญูกับพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ บางทีไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะแยกย้ายกันไป เขาก็ส่งเงินส่งทองมาให้ ให้คนที่ดูแลนะ ได้ดูแลต่อไป ทดแทน เห็นไหมแล้ว ถ้าเป็นคนมิจฉาทิฏฐิก็โอ้ ไอ้ความกตัญญูอ่ะมันจะมีหรือ ก็ก็เท่านี้แหละนะพวกเราทั้งหลายชาวพุทธด้วยกันนะ ไอ้คนที่มีความเห็นผิดมันมีเยอะแยะไป ไอ้คนที่คิดว่าแก่แล้วมันไม่ดีเลย นี่จะไปทำตอนไหนอ่ะ ไอ้ตอนหนุ่มก็ไม่ค่อยจะทำ เนี่ยเราก็จะทำไอ้ตอนร่างกายแข็งแรงดีก็ไม่ค่อยจะทำแต่ถ้ามาตายถ้าตอนยังไม่ทันแก่แล้ว เนี่ยบอกคนนี้ยังไม่แก่ตายแล้วก็งั้นก็มันตายซะตอนหนุ่มไงตอนหนุ่มตอนหนุ่มตอนสาวยังไม่ทันแก่ เออคนนี้ไม่แก่ตายหรอก แล้วทำไงล่ะเออเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ประมาทเนี่ยมีทำได้ทำไป อย่าไปเชื่อใคร นะอย่าไปเชื่อบุญกุศลไม่มีบุญกุศลก็สมมุติ นะบาปบุญก็สมมุติ ความร่ำรวยความยากจนก็สมมุติแต่ว่ามันสมมุติที่เป็นจริง มันไม่ใช่ของเล่น ใครทำใครได้ เหมือนก็ทำบุญกุศลเนี่ย ถ้าเราไม่มีปัญญาเนี่ยมันคงจะทำยากนะโยมของตัวเองแท้ๆนะของตัวเองแท้ๆพระเทวดาถามพระพุทธองค์อะ คนบุคคลเช่นใด มาเอาบ่อยๆแล้วเจ้าของเขาดีดีใจ โยมพระพุทธเจ้าบอกพวกโจรน่ะมาทำครั้งเดียวเนี่ยเจ้าของเขาไม่ดีใจหรอกสมณะมาบ่อยๆแล้วเขาดีใจ โยมก็ลองคิดสิเออ ทำไมอ่ะไอ้ที่มาบ่อยทำไมดีใจไอ้ที่มาครั้งเดียวไม่ดีใจมันเป็นเพราะอะไร เออมันเป็นเพราะอะไร เพราะมันมีเหตุผลของมันคราวนี้คนมีปัญญามันจะคิดได้นะพวกเนี้ย นะมันจะคิดได้นะ มันคิดไม่ได้หรอก มันก็จ้องจะเอาอย่างเดียว เพราะอย่างนั้นสิ่งข้ออะไรอาทิ อาทินาทานนี่ไง ไม่ไม่ลักทรัพย์ ไม่ขโมย ใช่ไหมเออ เนี่ย มันมีไว้ทำไมเรา นะถ้ามีไว้แล้วสุคติยติอ่ะบุคคลจะไปสู่สุคติได้เพราะศีลละ แล้วพวกนี้มันจะได้รับอานิสงส์ไว้สุคติอ่ะ มันไม่ได้นะบางทีเวลากลัวรักควายเขาจะไปไถ่ไร่ไถ่นาดันไปรักเขาเลยต้องเป็นหนี้เป็นสินแล้วไปหาวัวหาควายมา แล้วไม่เคยคิดว่าเขาจะมีทุกข์หนักหนา เนี่ยเอาไปก็ขายได้ไม่กี่ตังค์ก็มาแล้ว เดี๋ยวก็หมดเงินนะ เนี่ยความยุ่งยากความหายนะ นะความหายนะนี่สุภาพเลยนะคำพูดหายนะ เดี๋ยวก็จะมาสู่ตอนสู่ครอบครัวแล้วแหละ เออถ้าเป็นคนนั่นๆก็บอกชิบหายแต่ในพระไตรปิฎกบอกชิบหายแต่พวกเราพวกเราเนี่ยคนชาวบ้านชิบหายใช่ไหม คล้ายๆนะความหมายมันอันเดียวกันเลยชิบหายก็ชิบหายในพระไตรปิฎกชิบหายหมายหอหีบสระอายอยักษ์ ชิบหาย เนี่ย เพราะพวกเรามันพูดยากไงชิบหายก็ชิบหายง่ายดิ นะชิบหายซะแล้วอะชิบหายได้แปลว่าวิบัติซะแล้วอะ ทำอะไรก็ยาก นะความเจริญก็ยาก แต่ไอ้สิ่งที่มันทุกข์ๆเนี่ยมันไม่ยากติดคุกติดตารางเนี่ยมันไม่ยาก ไปถูกเขายิงเขาฆ่าเขาเตะเขาตีเขา อะไรทำร้ายเนี่ยร่างกายมันไม่ยาก ใช่ไหมถ้าคนที่ไม่ไม่ได้ถูกทุบถูกตีไม่ได้ติดคุกติดตารางเนี่ย เนี่ยคนมีบุญเท่านั้นแหละโยม มันไม่เดือดร้อนจะไปไหนมาไหนก็ไม่เดือดร้อนเป็นอิสระเป็นไทยอ่ะ ไม่ต้องหวาดระแวงใช่ไหมล่ะ ไอ้พวกโจรเนี่ยมันต้องทำในที่มืด ทำที่โล่งไม่ได้ ทำให้คนเห็นไม่ได้แต่คนทำความดีเนี่ย ทำที่โล่ง ทำที่บุคคลมากๆทำได้สบาย เพราะมันบริสุทธิ์ แต่คนโจรนะไอ้พวกโจรมันไม่เห็นบอกเรา มันทำโล่งๆเองมันทำไม่ได้ ใช่ไหมเออมันทำไม่ได้ นี่แหละมันแตกต่างกันการกระทำก็แตกต่าง นะผลมันก็ต้องแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ถ้าพวกเราเข้าใจความหมายเนี่ยเราจะรีบทำบุญสร้างกุศลไว้มาก ทีเดียวถ้ามีโอกาสทำทำได้ เนี่ยแต่ว่าคนที่มันมีมิจฉาทิฏฐิถ้าเราเชื่อเขาอ่ะก็บอกว่าเนี่ยไปเชื่อคนผ่านมันก็เลยเห็นผิด เนี่ยไปเชื่อบัณฑิตก็เลยเห็นผล นะเห็นผลก็ได้ได้อานิสงส์นะ เรากราบไหว้เขาก็กราบไหว้เราเราเคารพพ่อแม่พ่อแม่ก็เคารพเรานะเราเคารพคนอื่นคนอื่นเขาก็เคารพเรา เราไปด่าคนอื่นเขาก็ด่าเอา อยู่ดีๆอ่ะคนดีอ่ะมันจะไปด่าได้ไหม ด่ากันไม่ได้หรอก มีก็ยิ้มแย้มให้กันมีสิ่งของก็ให้กันแบ่งปันให้กันแล้วมันมีความสุข นะจะบอกว่ามีความสุขเนี่ยพวกคนผ่านมันไม่รู้จักเลย ความสุขประเภทนี้ เพราะมันทำไม่ได้ไง นะมันทำได้แต่ไอ้สิ่งที่มันความสุขของเขาอะ ที่มันมีความเห็นผิดกับพวกเรา นะความสุขของเขานั่นคือความสุข เหมือนที่เขาบอกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อืม ไม่เหลือนะ ถ้าคนทั้งหลายเนี่ย เหมือนอย่างนี้อย่างนึง ที่คำโบราณเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้พูดกันนานแล้วนะ อะไร สามคนแห่สี่คนสี่คนนั่งแคร่สามคนแห่สองคนพาไป ไอ้ไอ้สี่คนนั่งแคร่ก็ ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนี่แน่ ที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ไอ้คนแห่ก็ไอเดียโลภโกรธหลงนี่แหละ เย้วเย้วไว้ทำอย่างนี้ที่ให้ทำอย่างนี้สิ ก็แบบเดียวกับไอ้พวกที่ชอบทำแต่ก็ไม่ชอบทำ มิจฉาทิฏฐิกับ มิจฉาทิฏฐิอ่ะ สัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิมันก็แตกต่างกันไป นะไอ้คนที่ไอ้สองคนนำไปอะไรบุญกับกุศลนะบาป นะบาปกับบุญเนี่ยมันจะพาไปตายไปแล้วเนี่ย พาไปเกิดในที่ไหน นะที่ทุกขติหรือสุคติก็เป็นอย่างนั้น นี่คือความหมายของคนที่เขา พูดกัน พูดกันมานานแล้วนะแต่สมัยเด็กๆมาก็ได้ยิน มาสมัยบวชแล้วนี่ก็มี ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดเรื่องธรรมะนี่ให้โยมฟัง หลวงพ่อสนองอาตมาก็ได้ยินนะ หลวงพ่อสนองท่านก็เคยพูดจากธรรมะเนี่ย บางท่านก็อาจจะได้ยิน บางท่านได้ยินแล้วอาจจะลืมไปก็แล้ว นะเพราะกาลเวลามันเปลี่ยนไปแล้ว นะสิ่งที่เราทั้งหลายเนี่ย ยังจดจำในสิ่งนี้ความหมายอันนี้มัน ยังคงมีอยู่ แล้วมีต่อไปเพราะธรรมะมันไม่ตาย นะธรรมะมันไม่ตาย เนี่ยเหมือนที่เขาบอกว่า ทำความดีมันเป็นสิ่งที่ไม่ตาย เหมือนเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันตายได้แต่ยังยังไม่ตาย ก็ไอความดีกุศลที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันหมดไปแล้วมันหมดไปค่าของมนุษย์มันหมดไป มันเหลือแต่สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเปรต อสุรกายอยู่ที่ยังแฝงร่างอาศัยร่างกายอยู่ ทำบาปไปอยู่ เนี่ยแล้วไอ้คนชั่วคนผ่านมันรู้ไหม มันรู้ไหมว่ามันทางเนี่ยมันเป็นทางผิดมันทางหายนะมันทางที่มีแต่ความทุกข์อย่างเดียวมันไม่รู้ถ้ามันรู้นะ มันไม่ทำหรอกมันไม่กล้าหรอก นะเหมือนกับพวกเราทำไมจึงไม่ทำผิดอย่างนั้น ไม่มีความเห็นอย่างนั้นเพราะอะไรอ่ะ เพราะเรามีความมีปัญญาไง นะสมาธิปัญญาเห็นชอบอ่ะ นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สร้างบุญกุศลไว้ แต่เนิ่นๆนะทำยิ่งแต่เล็กมันยิ่งดีใหญ่เลย มารวยไปตั้งแต่เล็กแล้ว เออ บางคนเนี่ยเรียนจบยังไม่ได้ทำงานเลยตายซะก่อน บางคนเรียนจบมายังไม่ได้รับปริญญาตายซะก่อน แล้วอะไรมันแน่นอนนะ ความแน่นอนมันไม่ไม่มีหรอก ตายก่อนยังไม่ได้ทำงานเรียนอุตส่าห์เรียนมาต้องหลายปี นะกว่าจะรับปริญญาได้ก็ต้องยี่สิบปีได้อย่างน้อยนะ ไอ้ที่สิบกว่าปีมันก็ยาก นะคนที่เรียนเก่งจริงๆหรอก นะหัวอัจฉริยะจริงๆแล้วก็อาจจะมีได้สิบแปดสิบเก้าปีจะจบ มี ไม่ใช่ว่าไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ เราเนี่ยไม่ต้องไปรอ นะไปรอให้เดี๋ยวให้อายุมากก่อนแล้วก็ไปสร้างบุญ ช้าไป ประมาทไปนะ ประมาทไปช้าไป เดี๋ยว นี่แหละเออ เนี่ยให้แก่ซะก่อนแล้วก็ไปทำบุญให้แก่ซะก่อนไปเข้าวัด เออไอ้แก่ซะแล้วเดี๋ยวก็เอาแล้ว ไอ้ปวดขาปวดเข่าเดินไม่ไหวมั่งเอวเคล็ดมั่ง อะไรก็ไม่รู้สารพัดเลยแล้วเราจะรู้ได้ยังไง อย่างไรแล้วอ่ะสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดกับเราเมื่อไหร่ นะ เออถ้ามันมีอยู่บ้างก็อุ่นใจนะ เหมือนเรามีทรัพย์อยู่ในกระเป๋าอ่ะมีตังค์อยู่ในบ้านเรือนน่ะ มันก็อุ่นใจบ้างนะถ้าไม่มีติดตัวเลยนี่ลำบากแล้วไปไหนก็ลำบาก จะไปไปเดินทางไปไหนมาไหนก็ลำบาก ก็เหมือนเช่นเดียวก็บอกเดินทางไปไหนมาไหน ถ้าไม่มีทรัพย์ ลำบากก็เนี่ยที่เราสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยเป็นอริยทรัพย์ เพราะเราเดินทางจากมนุษย์ไปสู่เทวโลก นะไปพระนิพพานเนี่ย มันต้องสร้างสมบัติเหล่านี้ไว้ นะ สมบัติเหล่านี้มันต้องสร้าง ไอ้คนที่เขาสร้างไปนรกเขาก็สร้างเขาก็สร้างสมบัติแต่ว่ามันสมบัติที่มันไม่ดี มันก็ได้รับเป็นทุกข์ นะเพราะวันนี้ดีวะพวกเรา ยังมีวันพระนะอาทิตย์หนึ่งมาครั้งก็ยังดี นะก็ยังดีว่าผูกใจว่าเออ วันพระเราจะไปสร้างบุญสร้างกุศล นะ วันธรรมดาเราก็ทำงานทำการ นะทำมาหากินโดยปกติ อันนี้ เขาบอกว่าวันโกนให้ละวันพระให้เว้นอย่าไปวัวควายสมัยก่อน วันโกนก็ต้องหยุดนะ หยุดให้มันนะ เออวันพระเนี่ยเขาหยุดให้มันไปทำบุญเขาไม่ไปไถ่เขาหรอก ไอ้บางคนไม่เอางั้นละดิมันไถ่มันตอนบ่ายคาดมันตอนบ่าย ถ้าใครเห็นก็บอกไอ้มันบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว เออ เนี่ยพอเพลหน่อยเนี่ย เพลนิดๆเพลแก่ๆหน่อย เขาก็หยุดให้มันแล้วให้มันไปหากิน นะเราเอาใช้งานพอควร ไม่ใช่โน่นแล้วไปย้อนเที่ยง นะก็มากไป เพราะนาบางท่านบางคนมันไม่เหมือนกันบางคนก็ไถง่ายบางคนก็ไถยากดินเหนียว ต้องใช้แรงมาก วัวควายแรงมาก ถ้าวัวควายไม่แข็งแรงจริงนะ ไปไม่ไหวแล้ว ดินเหนียวเนี่ยมันเลย นะทั้งหนืดทั้งแข็ง <laughs> ถ้าดินทรายดินลวดเดี๋ยวมันไปพลืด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  นะมันก็สะดวกสบายพวกเราทำนาก็รู้อยู่ นะอันนี้ก็ยกตัวอย่างท้ายสุดที่อาตมาได้กล่าวมาก็ ญาติโยมทั้งหลายที่มาสร้างบุญสร้างกุศลจะมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป แม้จะไม่ได้ทอดพระป่าบุคคลอื่นเขาที่เขาทำบุญวันนี้เขาก็อุทิศส่วนกุศลเป็นธรรมดาอยู่แล้วล่ะมันเป็นหน้าที่แต่ว่าเออเราทำใจว่า นะวันนี้มาทอดพระป่าถวายสังฆทาน ถวายพระไตรจีวรอันนี้มันเจตนาที่ ทำให้มันแข็งแรงขึ้น ทำให้มากขึ้นเพราะกำลังทรัพย์เรามี นะกำลังทรัพย์มีกำลังปัญญามี แล้วคนมีกำลังทรัพย์แต่ไม่มีปัญญา มันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก ช่วยเหลือใครไม่ได้หรอก พ่อแม่ที่ล่วงลับไปญาติที่ล่วงลับไปก็ช่วยไม่ได้แล้ว นะนั่นแหละ แต่ตัวใครตัวมันเถอะ นะตัวใครตัวมันเพราะฉะนั้นต้องทำกันเอาเอง ท้ายสุดก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายประสบกับความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ อาเกียมกรวดน้ำนะ